ทุกคนโปรดฟังทางนี้พวกเรามีของดีมานำเสนอ สารสกัดธรรมชาติค้นเจอไม่ต้องรอเกอรีบตัดสินใจ พลัดร้อยคือชื่อในฝันสารไขต่อสารขอให้ทุกท่านจำไว้ ใช้แล้วดีเกษตร
วันนี้รายการเกษตรติดจอของเราผมพาคุณผู้ชมเดินทางไปที่อำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งไปพบกับบุคคลท่านหนึ่ง ได้นำพัดร้อยของเราไปใช้ เห็นบอกว่าได้ผลเกินคาดและที่สำคัญที่สุด ได้นำพัดร้อยของเราไปใช้ลดต้นทุนได้จริง ผลผลิตเนี่ยเรียกได้ว่าเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดจากแปลงที่เคยทำมาก่อน จากนาที่เคยทำมาแล้วให้เขาเช่ามาก็แล้วแต่วันนี้ บุคคลท่านนี้ได้นำพัดร้อยของเราไปใช้ รับรองครับเห็นบอกว่าได้ผลมากเลยทีเดียว ตามไปเลยครับคุณผู้ชมครับ ผมเองเนี่ย ได้เดินทางไปถึงที่นั่น คาดว่าน่าจะประมาณสักเก้าโมงได้นะครับท่านผู้ชม นะฮะประมาณเก้าโมงได้ผมเดินทางไปที่นั่น พอไปถึงเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็รออยู่พักนึง รออยู่พักนึง พอรอแล้วเนี่ย เนื่องจากว่าติดงานวันนั้นได้ลางานวันไปไปไปไม่ได้เป็นวันเสาร์อาทิตย์นะฮะ รถเกี่ยวด้วยไม่ว่างด้วยตอนนั้นก็ปรากฏว่าผมไปผมก็กับทีมงานเนี่ยไปรออยู่ ไปรออยู่ได้สักประมาณเกือบสองชั่วโมงผมไปถึงจริงประมาณเจ็ดโมงได้ไปสอบถาม คนรู้สึกว่าจะเป็น คนขายส้มตำ <laughs> คนขายส้มตำ อยู่แถวนั้นอยู่หน้าหน้าแปลงเกษตรพอดีเลยนะฮะตรงตรงที่เขา ทำทำนาตรงนั้นพอดี ก็ไปก็ได้ไปเจอเจอกันทั้งผู้ใหญ่บ้านด้วยนะฮะเห็นว่าอย่างนั้นนะครับก็เป็นการ แผงพระขายแผงพระอะไรด้วยขายส้มตำตรงนั้น
มันมีรถมาจอดนะ จอดถามมาใช้ปุ๋ยอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็เสนอยี่ห้อปุ๋ยของเขา เราผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเรื่องปุ๋ยเขาเสนอแล้วก็จำไม่ค่อยได้มีหลายเจ้า แล้วบางคนก็มาจอดรถดูว่าข่าวดีอะไรเงี้ยเออใช้ปุ๋ยอะไรแต่ผมก็ไม่ได้บอกเพราะว่าผมจำยี่ห้อนี้ไม่ได้ว่าใช้ปุ๋ยอะไรต้องถามเจ้าของนานะ
ต้องถามเจ้าของนาเออ
ครับ
มีคนมาขอที่จะเป็นแปลงสาธิต
นั่นแหละขอดูขอดูเป็นแปลงสาธิตมั่งอะไรมั่งว่าข้าวดีหญ้าก็ไม่มี
ครับผม มีคนมา ข้าว ยาไม่มี
รวง รวงใหญ่น้ำหนักเขาก็จับดูว่าน้ำหนักดี
ก็ไปสอบถามว่าแปลงเนี้ยใช้พัดร้อย ซึ่งซึ่งไปดูเนี่ยผมก็กำลังเดินเดินไล่ดูอยู่นะฮะผมก็เดินดูรอบๆแปลงนาซึ่งซึ่งเหลืออยู่เพียงแค่ประมาณสามไร่กว่าๆซึ่งนาตรงนั้นแปลงนั้นมีอยู่ห้าไร่ มีอยู่ห้าไร่เนี่ยเกี่ยวไปละประมาณไร่กว่า ได้ไปเกือบสองเกวียน นะครับเกือบสองเกวียนเลยทีเดียวถ้าผมเฉลี่ยดูก็แสดงว่าได้ไร่หนึ่งเนี่ยเกวียนกว่าๆเกวียนกว่าๆนั่งนั่งขายของอยู่นี่นานยัง
โอ้หลายปีแล้วหลายปีแล้วตรงนี้
หลายปีแล้วข้าวในแปลงนี้ถือว่า เป็นไงมั่ง
ใช้ได้อะดีอะดีมากเลยเนี่ย
จากที่เคยเห็นมา
นะที่เคยเห็นมาไปทางนู้นก็ไม่ดี
มันก็ไม่ดี
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่แปลงนี้เขาดีมากอะไป
แปลงนี้ดีมาก
ครับเสียเขาทำ คนทำเขาเก่งด้วยอ่ะขยัน
แล้วผมก็เดินดูรอบๆในแปลงแปลงนากับทีมงาน พอไปเดินดูเนี่ยนะปรากฏว่าเห็น เสาที่ปักอยู่นะเสาที่ปักอยู่ตามมุมนา ปรากฏว่ามีขวดพัดร้อยห้อยอยู่ บ่งบอกถึงว่า ได้ใช้พัดร้อย นะในแปลงนี้ ผมก็ได้มีโอกาสคุยกันเบื้องต้น กับ คนที่ดูแล คือลุงเทิงเขาผสมมาให้เลย
ครับขวดบอลิตอ่ะ
อ๋อคือผสมมาให้เรียบร้อยแล้ว
ขวดบอลิต มาแล้วก็ เขาไม่อยู่เราก็เท
ผสมน้ำฉีดเลย
เทน้ำกรอกใส่
อ๋อ สวัสดีครับลุงเทิง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับแหมเรายืนอยู่ตรงนี้คือใต้ต้นอะไรนะ
มะพร้าวครับ
มะพร้าวนะหวังว่ามะพร้าวคงไม่ตกใส่หัวเรานะ
ไม่ครับ
<laughs> ลุงเทิงลุงเทิงอากาศตอนนี้ก็ถือว่าเปิดแล้วนะฟ้าเปิดฝนตกเยอะไหมอยุธยา
ครับสบายสบาย เยอะครับ
เยอะเนาะ
ครับ
นะครับ
นี่เพิ่งจะยกไปครับ
เพิ่งจะยุบไปใช่ไหมลุงเทิงเนี่ยเป็นบุคคลหนึ่งที่เรียกว่าเสมือนก็เป็นการดูแลให้แปลงนากับคุณชนะการซึ่งแปลงแปลงนี้ชื่อของคุณชนะการ
ครับ
แปลงแปลงนี้เนี่ยในแปลงนาเนี้ย โดนน้ำท่วม โดนน้ำท่วมมาก่อนโดนน้ำท่วมแบบถ้าผมยืนในแปลงนาเนี่ย มิดมิดหัวเลยนะมิดหัวเลยดูจากร่องรอยที่อุทกภัยน้ำท่วมปีที่ผ่านมา ก็ได้เจอกับลุงเทิงก่อน ซึ่งตอนนั้นผมรอเจ้าของแปลงนาคือคุณชนะการ
เพิ่งจะ
ปกติแล้วน้ำเห็นบอกน้ำท่วมหนักเลย
ครับ
ท่วมถึงไหนเนี่ยลุงเทิง
เนี่ยระยะเนี่ยครับ
โอ้นี่เลยนะ
เนี่ยครับเนี่ยเนี่ยคาบมันหรือยังไง
ระยะนี่เลย อ๋อนี่คาบมานะเนี่ยนะคาบมานะคุณผู้ชม
มันไม่ใช่จะใช่หรือเปล่าไม่รู้ครับเนี่ย
นะฮะมหาอุทกภัยครั้งที่ผ่านมาเยอะมากจริงครับคุณผู้ชมนะหนักถึงขนาดนี้เลยนะลุงเทิงนะ
ครับ
นะครับ
ลำบากครับ
อ๋อนะฮะก็เรียกว่ามิดหัวเลยนะมิดหัวเลยนะ
ครับนิด ครับ
น่าสงสารนะฮะมหาอุทกภัยเมื่อปีที่แล้วฮะคุณผู้ชมครับพอไปถึงปุ๊บเนี่ย นะฮะลุงเทิงเนี่ยก็ได้เล่าให้ผมฟังว่าแปลงแปลงนี้ เดิมทีเนี่ยให้เขาเช่ามาก่อน ให้เขาเช่ามาทำนามาก่อน แต่ว่าไม่ได้ขนาดนี้เห็นบอกว่าหญ้าขึ้นรกมาก นะฮะคือถ้าทำการเกษตรนะผมมองดูแล้วเนี่ยหนึ่งเนี่ย ก็คือไม่มีเวลาไปดูแล แบบง่ายๆเลยว่าเหมือนกับทำทิ้งๆกว้างๆอะไรเงี้ยคือหว่านข้าวไปแล้วก็ขึ้นก็ขึ้นใส่ปุ๋ยได้เวลาใส่ปุ๋ยก็มาใส่ปุ๋ยจริงๆแล้วผมว่านะการทำเกษตรจริงๆเนี่ยพี่น้องเกษตรกรหลายต่อหลายคนมาก ที่ทำการเกษตรแบบลักษณะว่าเหมือนกับว่าเออทิ้งไปเลย พอมันไม่งามก็อัดปุ๋ย พอเพลี้ยลงก็ใส่ยา ซึ่งซึ่งตรงเนี้ยผมผมว่านะต้องต้องหันมาดูใหม่ ตรงที่ว่าเราต้องทำการเกษตรแบบลักษณะว่า เอาใจใส่เขาเหมือนดูแลเขาอะครับ อย่างแปลงแปลงเนี้ยของคุณชนะการ ลุงบันเทิงก็เล่าให้เราฟังว่าหญ้าขึ้นรกมากอย่างที่เรียนไว้ ในแปลงเกษตรแปลงเนี้ยเขาเขาได้ปลูกข้าวไหม
ปลูกครับ
ปลูกข้าวแต่ไม่ใช่พี่ชนะการของเรา
ครับ
เป็นคนคนอื่น
เป็นคนอื่นเขาเช่าหรอ
อ๋อที่เขาเช่า
เขาเช่า
ลุงเทิงก็ในฐานะเป็นคนที่นี่ด้วย
ครับ
ก็เห็นแปลงนี้อยู่แล้วโดยตลอด
ครับ
มันต่างกันไหมลุงเทิง
มันต่างกันครับ
มันต่างยังไงฮะลุงเทิง
คนคนนั้นก็ทำก็ไม่ค่อยดีครับ
คนอดีตคนเก่าเมื่อปีที่แล้วนะฮะทำแล้วไม่ดีมัน
ครับคนเก่าครับ เขาทำก็ไปก็ทิ้งเลยทำแล้วทิ้งเลย
อ๋อก็เหมือนเขาทำแล้วก็ทิ้งเลย
ครับ
นะไม่ค่อยดูแลอะไรมากมายนัก
ไม่ครับ ยาเขาก็ไม่ค่อยมาฉีด
ยาก็ไม่ได้ฉีดอะไรเลยไม่ได้บำรุงอะไรเลย
ครับ เขาก็ฉีดบ้างครับอย่างเงี้ย
ฉีดมั่ง
ฉีดบ้างเขาเขาไม่
คือนานๆทีมาใส่ครั้งหนึ่ง
ครับ
เกิดปัญหาอะไรขึ้นบ้างในในในฤดูที่แล้วที่ลุงบันเทิงไปดูเขามามาดูเขามาตรงเนี้ยมันเป็นไงหญ้ามันขึ้นหรือยังไงฮะ
หญ้าเยอะครับ
อ๋อ
หญ้าเยอะ
หญ้าใช่ไหมหญ้าคือหญ้าลักษณะไง
หญ้าดอกเนี้ยครับ
อ๋อหญ้าดอกลักษณะอย่างนั้นใช่ไหม
ครับดอกเนี้ยครับ
อ๋อ
หญ้าดอก
อันนี้คือว่าถ้าใส่พัดร้อยแล้วดูแลเอาใจใส่แบบนี้เนี่ยก็แสดงว่าหญ้านี่ไม่เจอเลย
ไม่เจอถ้าขึ้นมาก็ต้องลงไปถอน
ขึ้นมาลงมาถอนลุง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 ลงไปถอนเยอะไหม ที่ผ่านมาเคยเคยลงไปถอนเยอะไหม
ก็ เจ้าของลงไปถอนครับ
ลงไปถอนด้วย
ลงไปถอน
นะครับแต่ก็ถือว่าไม่ได้เยอะไม่ได้เยอะมากนะครับแต่พอแปลงแปลงเนี้ยโอ้ปรากฏว่าพอใช้พัดร้อยตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะฮะก็มีปุ๋ยอินทรีย์บ้างที่ใส่เข้าไปนะฮะก็เห็นผมเห็นในถุงนะก็บอกว่าเป็นเป็นสารอินทรีย์นะเออเป็นสารปุ๋ยปุ๋ยสารปรับปรุงดินเนี่ยนะประมาณนั้น
ไม่เยอะครับไม่เยอะ
ก็ถือว่าเสริมธาตุอาหารในดินเข้าไป เสร็จแล้วเนี่ยก็ได้เดินดูรอบๆข้าวเนี่ยโอ้โหรถเกี่ยวกำลังมาพอดีเลยนะฮะกำลังเกี่ยวพอดีเลย นะก็ลุงบันเทิงก็ได้เล่าให้เราฟังหลายๆอย่าง ในแปลงแปลงนี้ที่เหลืออยู่ตอนนี้ประมาณกี่ไร่ให้ลุงเทิง
สามไร่กว่าครับ
ประมาณสามไร่กว่านะฮะตอนนี้นี่เริ่มรถรถเกี่ยวเริ่มแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับรถเกี่ยวเริ่มเริ่มเกี่ยวไปแล้วหนึ่งรอบแล้วลุงเทิงเนาะ
ครับ ครับ ครับ
นะกำลังเกี่ยวไปอีกแล้วนี่คือเป็นเป็นรอบที่สอง
รอบที่สองครับ
อืมรอบที่สองเดี๋ยวลุงเทิงลุงเทิงในแปลงนี้ลุงเทิงดูแลเองทั้งหมดเลย
ครับ
นะฮะฉีดด้วย
ครับ
นะฮะฉีดด้วยเนาะลุงเทิงเนาะเอ้านะฮะฉีดอย่างเงี้ยลุงเทิงฉีดกี่โมง
เช้าครับ
เช้า
เช้าครับ
นะครับอ๋อตอนเช้า
ประมาณนัก โมงสองโมงอยู่แล้วเงี้ย
อ๋อโมงสองโมงประมาณนั้นนะฮะอย่างเงี้ยคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเสียงรถอาจจะดังนิดนึงเดี๋ยวให้ดูก่อนนะฮะตอนนี้รถเกี่ยวเนี่ยกำลังเกี่ยวเลยนะฮะ นี่เลยนะลุงเทิงนะ
ครับ
โอ้โหใบยังเขียวอยู่นะลุงเทิง เห็นอย่างนี้แล้วน่าทึ่งนะ
ครับ
ดูใบนะฮะท่านผู้ชมครับใบยังเขียวอยู่เลย นะครับนอกจากการฉีดพัดร้อยลงไปตรงนี้แล้วเนี่ยกำลังเขียวอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ย
ครับ
ลุงเทิงฉีดไปทั้งหมด
สิบห้าอุ้มครับ
สิบห้าอุ้มสิบห้าอุ้มนะฮะคุณผู้ชมครับสิบห้าอุ้มก็คือว่าเป็นสิบห้าเป้หลัง
ครับ ครับสิบห้าเป้ครับ
นะสิบห้าเป้หลัง
ห้าเป้สามครั้งอะครับ
อ๋อนะ ก็คือฉีดทั้งหมดไปสามหน
สามหนหนละห้าอุ้ม
ระยะห่างอ่ะระยะห่างเวลาฉีดอะเวลาเวลากี่วันกี่วันยังไงกี่เดือนครั้ง
ประมาณ
จำได้ไหม
ทีก็ไม่ถึงเดือน
อ๋อบางทีไม่ถึงเดือนเต็มที่ก็ประมาณยี่สิบถึงยี่สิบประมาณยี่สิบวัน
ครับไม่ถึง ยี่สิบยี่สิบกว่าครับยี่สิบกว่าครับ
อ่ายี่สิบกว่า ประมาณยี่สิบห้าวันประมาณยี่สิบห้าวันครั้งหนึ่ง
ครับ ครับ
นะครับในการฉีดพัดร้อยแล้วฉีดไปเพียงแค่สามหน
สามหนครับ
นะครับข้าวนี่นาหวานเลยนะลุงเทิงนาหวานนะฮะ
หวานครับหวาน ครับ
ลุงเทิงจำได้ไหมว่าข้าวพันธุ์อะไรย้ำอีกครั้งหนึ่งจำได้ไหม
เพราะว่าพระราชินีให้มาเงี้ยครับ
อ๋อสมเด็จพระราชินีของเรานะฮะก็พระราชทานมา
ครับ พระราชทานมา
อ๋อนะครับข้าวอย่างเงี้ยในสายตาแล้วลุงเทิงดูแล้วเนี่ยมันงามไหม
งามครับ
มันงาม
งาม
เพราะลุงบันเทิงดูแลหรือเพราะพัดร้อยของเรา
ด้วยกันหมดเงี้ย
ด้วยกันหมดเลยเนาะนะทั้งลุงบันเทิงดูแลด้วยเพราะพัดร้อยของเราด้วยนะท่านผู้ชมหลักฐานนี่เห็นได้ชัดเลยนะหลักฐานนี่เห็นเลยนะฮะตามเสาธงนะที่ปักอยู่นี่คือการใช้พัดร้อย
ครับ ครับ ครับ
นะฮะลุงเทิงนะครับโอ้โหนี่เยี่ยมมากเลย
ได้ลวงหน่อย
ได้รวงด้วย
ครับ
ได้รวงแล้วก็ได้ได้อะไรบ้างครับนอกจากฉีดพัดร้อยไปแล้วในสายตาลุงเทิง ได้รวงเนี่ยรวงเนี่ยว่าหนาขึ้น
ครับหนา
สองก็คือว่าต้นเป็นไงแข็งไหม
ต้นแข็งครับ
ต้นแข็งแมลงเออลืมถามเรื่องแมลงเป็นไง
แมลงไม่มีครับ ไม่มีครับ
แล้วแปลงอื่นๆมีแมลงมีอะไรลงบ้างไหมหนอนหลอดหอมพวกเพี้ยพวกนี้มีบ้างไหมในละแวกแถวนี้
ไม่มี ไม่มีครับ
ถือว่ายังไม่ได้ระบาดนะ
ยังไม่ระบาดครับ
ยังไม่ได้ระบาดเยอะ
ครับ
แต่ในแปลงแปลงนี้เนี่ย เรียกว่าหรือว่าปลอดโรคเลย
ปลอดครับปลอด
นะฮะใบจุดใบลายอะไรไม่เจอเลยนะ
ไม่มีครับ
สมบูรณ์หมดเลย
ครับ
โอ้โห สุดยอดนะฮะท่านผู้ชมลุงเทิงเดี๋ยวพาผมไปดูตรงหย่อมๆนี้สักหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
นะฮะเดี๋ยวฮะคุณผู้ชมตามไปเลยนะฮะเนี่ยเหลืออยู่นี่หย่อมหนึ่งเนาะเหลืออยู่ตรงนี้หย่อมหนึ่งรถเกี่ยวมาไม่ถึงตอนนี้เกี่ยวไปแล้วสองรอบละสองรอบละอ๋อ
ทีนี้เขาไปเก็บทีหลังกันเลยครับ
อ๋อนี่เก็บทีหลังก็ได้ใช่ไหม
ครับขึ้นหัวกนาอย่างเงี้ยครับ
อ๋อนะฮะโอ้นี่ดูจากสายตานะฮะท่านผู้ชมครับถ้าเราก้มมองนะฮะสังเกตเนอะ ลุงเทิง
จะเสมอกันเท่ากันเงี้ย
อ่าข้าวจะเสมอนะฮะเสมอกันมากเลยและที่สำคัญที่สุดก็คือว่า
ครับ
ใบเขียวตั้ง
ครับไป
เนาะใบเขียวตั้งแต่รวงเนี่ยก้มลงมา
ครับ
ก้มลงมานะฮะขอเด็ดดูสักรวงได้ไหม
ได้ก็ได้ครับ
ขอเด็ดดูสักรวงหนึ่งเอารวงนี้ให้ผมหน่อยก็ได้รวงไหนก็ได้ฮะรวงไหนก็ได้ลองเด็ดลองเด็ดดู อ่านะฮะในสายตา เนี่ยครับ เม็ดอย่างนี้นี่สมบูรณ์ไหมโอ้โหนี่ฮะยิ่งชัดเลยอันนี้ นะครับ ดูนะฮะ อย่างนี้ข้าวสมบูรณ์ นะโอ้ยร่วงเลยนะฮะดูนะฮะท่านผู้ชมครับเนี่ยเม็ดเต่งมากอวบ
ครับ
เม็ดอวบ ลุงเทิงลองแกะแกะข้างในให้ผมดูหน่อยได้ไหมครับลองแกะดูหน่อยเนาะนะฮะดูนะฮะท่านผู้ชมครับดูจากมือผมเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยเนาะนะครับเนี่ยครับ
ได้ครับ
นี่คือจากการที่ได้ใช้พลัดร้อยแล้วดูแลอย่างดีนะฮะฉีดไปเพียงแค่สามหนเองอ่าลุงเทิงแกะแล้วเร็วมากเลยนะฮะดูนะฮะเนี่ยฮะขาวนวลสมบูรณ์มาก นะครับ นี่ลงทุนไปเพียงแค่สามหนเองนะฮะพัดร้อย ถือว่าประหยัดเยอะไหม ประหยัดเยอะไหมครับอย่างนี้
ครับ
เยอะเลยนะนะครับที่สำคัญเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับดูสังเกตจากสายตาแค่หย่อมนี้หย่อมเดียวเนี่ยเราไม่ต้องไปลงถึงข้างล่างเลยนะลุงเทิงเนาะเพราะข้างล่างเห็นได้ชัดเลยยิ่งเกี่ยวตัวนี้ยิ่งเห็นเลยนะลุงเทิงเนาะ
ครับ
เป็นชั้นเป็นชั้นเลยนะฮะท่านผู้ชมครับ
เนี่ยเต็มแล้วก็แล้ว
มันเต็มเลยนะอย่างนี้นะ
เต็มแล้ว
นะครับ
เต็มอุ้มแล้ว
เต็มอุ้มละเนี่ยใกล้เต็มแล้วนะดูดูดูนะแค่สองรอบกว่าๆ
นะ ใกล้แล้ว ครับ
น่าจะเต็มอุ้มแล้วท่านผู้ชมฮะจะเต็มอุ้มละ นะนี่เหลืออยู่นี่หย่อมนึงเนี่ยเราเราจะพลุภาพตรงนี้ให้เห็นชัดเลยนะลุงเทิง
ครับ
โอ้โหสุดยอดมากเลยแล้วลุงเทิงเวลาฉีดเนี่ยลุงเทิงได้ได้ปิดหน้ากากอะไรบ้างไหมครับ
อย่างนี้มันไม่อันตรายครับ
มันไม่อันตรายอยู่แล้ว
ครับไม่อันตรายไม่ปิดผมไม่ได้ปิด
นะฮะคือไม่ได้ปิดไม่ได้ใส่ถุงมืออะไรเลย
ไม่ใส่ไม่ใส่
คือเดินฉีดสบายๆเลย
ครับ
แล้วลุงลุงเทิงฉีดยังไงฮะฉีดก็คือไปเลย
ล่องมันล่องใครล่องมันนะครับ
เดินลุไปเลยใช่ไหม อ๋อล่องไข่ล่องมันไปเลยคือเดินอย่างนี้เลย
ล่อง ครับไปกลับ
ลุงเทิง ลุงเทิงไปกลับอย่างเดียวเคยฉีดซ้ำที่เดิมไหมฮะ
ครับ ก็เคยมั้งครับ
เคยบ้างไหมเป็นไงเคยเจอปัญหาเหลืองบ้างไหม
ไม่ครับ
ไม่เคยนะโอ้นะฮะก็ย้ำได้นะคุณผู้ชมครับเป็นบางที่กันแล้วกันนะพันร้อยย้ำนะฮะคุณผู้ชมครับขาดได้แต่อย่าเกินนะฮะเนี่ยแหละครับเม็ดข้าวที่ได้มาจากการใช้พลัดร้อยของเราโอ้สมบูรณ์มากลุงเทิงลุงเทิงอาจจะคุยน้อยหน่อยนะฮะเพราะทำงานเก่งมากนะครับทำงานเก่งมากดูดูท่านผู้ชมดูจากธงนะฮะเนี่ยฮะเห็นไหมฮะโอ้โหเนี่ยปักไว้เลยนะ
ครับ ครับ
นะใช้พลัดร้อยเนี่ยทั้งขวดเล็กและขวดใหญ่เลย
ครับ
โอ้โหดูใกล้ถนนด้วยนะแรงนี้เนาะนะครับ
ใช่
สารสกัดธรรมชาติอินทรีย์ พลัส ร้อย สารสกัดธรรมชาติอินทรีย์ พลัส ร้อย เป็นโมเลกุลที่เล็กและละเอียดมาก ทำหน้าที่เข้าไปเคลือบที่ผนังเซลล์ และดูดซึมเข้าสู่พืชได้อย่างรวดเร็ว ให้ประโยชน์กับพืชได้มากกว่า ช่วยทำให้พืชแข็งแรง กระตุ้นเซลล์พืช ทำให้พืชสามารถกินปุ๋ยได้ดีกว่า เคลือบเมล็ดพันธุ์ ป้องกันเชื้อรา ป้องกันแมลงและศัตรูพืชได้ดีกว่า ช่วยให้พืชมีรากฝอยยาว และแข็งแรงกว่าพืชที่ไม่ได้ใช้ ไม่ต้องใช้สารจับใบ ปรับสภาพดินให้ร่วนซุย ประหยัดยาฆ่าแมลง ย่นระยะการเก็บเกี่ยวได้เร็วกว่าปกติ ไม่ต้องใช้สารเคลือบผักและผลไม้ ประหยัดสารเคลือบผิว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พืชผักปลอดภัยไร้สาร
ทุนที่มีอย่างที่ใจต้องการเกษตร
ผมก็ได้เจอกับบุคคลที่เรียกว่าเป็นเจ้าของแปลงนาจริงๆ โอ้ผมผมเห็นเขาครั้งแรกเนี่ยถือว่าเป็นอ่าเป็นเกษตร แนวใหม่นะ ยังอายุประมาณผมเลยนะฮะประมาณน่าจะใกล้เคียงกันกับผมนะฮะก็ไม่ได้สอบถามอายุนะครับว่าอายุเท่าไหร่ ก็ปรากฏว่า ได้เจอกันก็ได้ พูดคุยกันอยู่สักพักหนึ่ง บอกว่าเป็นพนักงานประจำอยู่ทำงานบริษัท นะฮะก็ไม่ไม่ไม่ได้เอ่ยแล้วกันนะครับเป็นพนักงานบริษัท ซึ่งไม่เคยทำนา ไม่เคยทำนา แปลงแปลงเนี้ย นะฮะ แปลงแปลงเนี้ยเป็นแปลงที่เป็นนาของท่านพ่อตาว่าอย่างนั้น พ่อตาก็มีหลายร้อยไร่อะฮะผมว่ามีธุรกิจหลายอย่าง ก่อนหน้านั้น ได้ให้เขาเช่าในแปลงนี้ปีที่แล้วนะฮะสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมชนะการแย้มกีบนะครับอ่า
สวัสดีครับ พี่ชนะการแย้มกลีบ
ครับผมชื่อเล่นก็น็อตนะครับ
นะครับ น็อตนะฮะ
ก็ชาวบ้านแถวนี้ก็เรียกว่าน็อต
น็อตนะฮะพื้นที่ตรงนี้คือ
ครับ ก็ พื้นที่จริงๆแล้วก็เป็นของภรรยานะครับ
ของภรรยานะครับอืม
ของภรรยาแล้วก็เมื่อที่ผ่านมามันประสบอุทกภัย
ครับ อืม
ก็เว้นวรรคจากการทำงานช่วงระยะหนึ่งพอน้ำแห้ง
ครับ อืม อืม
คุณพ่อตาแม่ยายก็บอกว่า
ครับ ครับ
จะลองทำนากันดูไหม
ลองทำนากันดูไหม
ลองกันดู
อ่าเพราะว่ามีแปลงนาอยู่แล้ว
นะ ใช่ครับ
นะครับเดี๋ยวนะฮะพี่พี่พี่น็อตฮะเรียนถามนิดนึงว่าพื้นที่ตรงนี้คืออำเภอ
นครหลวงครับ
นครหลวง
เป็นหมู่สองตำบลนครหลวง
หมู่สองตำบลนครหลวงเลยนะฮะ
ครับพื้นที่หลักๆคือติดเขตเทศบาลกับ
ติด
เป็นนครหลวงมีปราสาทนครหลวงจะสังเกตง่ายๆใช่ครับใช่ครับ
อ่าเมื่อกี้เห็นมาอยู่เห็นเจออยู่ใช่ไหมฮะตรงนั้นคือปราสาทนครหลวงเนาะ
ใช่ครับเป็นโบราณสถานครับ
แล้ว ครับผมอ๋อ พี่น็อตฮะเรียนถามนิดนึงว่าแปลงแปลงนี้เนี่ยอ่าเมื่อเกิดอุทกภัยเมื่อปีที่แล้ว
ครับผม
นะครับแล้วเกิดปัญหาก็เริ่มมามาทำนาในปีนี้ก่อนหน้านั้นก็คือว่าในแปลงแปลงนี้ทำเองหรือว่าให้เขาเช่าฮะ
ให้เขาเช่า
อ๋อให้เขาเช่า
ให้เขาเช่า
อืม
พอดีคนที่เช่าเนี่ย
ครับ
ก็ มันท่วมตอนข้าวกำลังเริ่มท้อง
อืม อ่า
หลังจากนั้นคือเขาอาจจะมีประสบปัญหาในเรื่องของทุนทรัพย์บ้าง
ครับ อืม
แล้วก็ทำหลายแปลงจะต้องมีการอ่าเขาเรียกว่าไปพัฒนา
อือฮึ ครับ
ในแปลงหลักที่เป็นนาของเขาอยู่
ฮะ
ตรงนี้เขาก็เลยมาคืนคุณพ่อพอมาคืนคุณพ่อแล้วพ่อคุณพ่อก็มีธุรกิจส่วนตัว
อ๋อ ครับ
บ้างเป็นหอพัก
อืม อืมอืม
กับตลาดนัด
ครับ
แล้วก็สูงวัย
อืมฮึ โอ้โหเยอะเลยเยอะเลยกิจการเยอะมาก
<laughs> ก็เลยไม่ไหว จ้ะ
นะฮะ
ทีนี้ก็มาคุยกับลูกซึ่งเราเป็นเขยเราก็ไม่อยากให้ใครเขามองว่า
ครับ
ได้ลูกเขยจับงานหนักไม่เป็น
เออฮะประมาณนั้น
ก็ลองทำดู
ลองทำนาดูปีนี้เป็นปี
เอากันสักตั้ง ปีแรกและรอบที่สอง
ปีแรก รอบที่สอง
ครับ
อ๋อ
รอบแรกก็ติดจานดำเลยก็ได้รู้จักพัด
อ๋อรอบแรกติดจานดำ
ครับผม
แล้วก็
เกษตรตัวแรกที่รู้จักนี่คือพัดร้อยครับ
พัดร้อยเลยเหรอฮะ
ครับผม
ขวดนี้เลยนะ
อ่าเป็นฝาแดงรอบแรกฝาแดงตอนแรก
อ๋อรอบแรกฝาแดงอ่า
ที่แรกบอกว่าจะเป็น รอบแรกสาม
ครับ
ซื้อหนึ่งแถมสองเป็นสามเปิดตัว
อ่าตอนนั้นโปรโมชั่นโปรโมชั่น
รู้สึกว่าจะมีประธานมาพูดเลย
อ่าท่านประธานดรวิเชียรของเราอือฮึ
มาพูดเขาบอกว่า เขาทำด้วย ด้วยใจ
ด้วยใจอ่า
และความตรง
ครับอืม
ถ้าไม่ตรงไม่แน่ไม่จริงผมไม่ทำ
อือฮึ
ผมเนี่ยนะเอาเกียรติยศของการรับราชการมาทั้งชีวิตเป็นประกัน
ครับ
นะฮะ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่จังหวัดอุทัยที่ผมเคยเป็นผู้ว่าราชการจังหวัด
ครับ อ่าตรงนี้เลยนะพื้นที่ตรงนี้เลยนะครับ
อ่า ไปถามคุณอุทัยดูได้ ผมเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดติดดิน
ครับ
นะฮะ
อ่า
ดูแลทุกสุขพี่น้องราษฎรชาวจังหวัดอุทัย
ครับ ครับผม
ผมมาตั้งบริษัทนี้เนี่ยผมก็ถือเอาความสุจริตและไม่โกงเนี่ย
ครับ อืม
เอามาบอก
พี่น้องเกษตรกรไทย
พี่น้องเกษตรกรแล้วก็บอกสตาฟของผมว่า
ครับ ครับ
คุณอย่าโกงเกษตรกรนะ
ครับผม
คุณต้องให้เขานะ
ครับ
ให้เขารวย
ครับ
ให้เขาลืมตาอ้าปากได้
ฮะ
แล้วประเทศไทยมันจะเจริญ
ครับก็ เห็นว่าทีนี้เนี่ยพอมาใช้พัดร้อยเนี่ย ปรากฏว่า สิ่งที่เจอก็คือว่า คนที่อยู่ บริเวณ นครหลวงแถวๆนั้นนะฮะซึ่งซึ่งแปลงเกษตรแปลงนี้เนี่ยอยู่ตรงข้ามกับ ไปรษณีย์นครหลวงไปรษณีย์นครเยื้องนิดนึงเยื้องนิดนึง ก็คนผ่านไปผ่านมาเนี่ย ถามว่าใช้อะไร ใช้อะไรอืม
ติดต่อผ่านจานดำกับเบอร์เบอร์โทร
อืมอืม เบอร์โทรที่ขึ้นอยู่หน้าจอณปัจจุบันนี้ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้นะครับอ่า
ครับ ครับผมก็พอติดต่อไปแล้วได้ได้มาก็คือว่าว่าเราจะส่งมอบของทางไงก็คือ
ครับ อืมอืม
ไปรษณีย์สะดวกสุดว่าโอเคงั้นเอากันเลย
โอ้โห โอเคเลย เอามาเลยเพราะว่าบ้านอยู่ตรงไปรษณีย์นี่เอง
ใช่ครับ
นะเรียกได้ว่าลูกเขยบ้านนี้ทำนาแค่สองหนหยิบเงินแสนเลยนะ
<laughs>
ใช่ไหมฮะ
ก็ก็ได้ครับ
ก็ได้เลยนะ
ถือว่าได้
สิ่งหนึ่งที่ผมได้เดินทางไปที่แปลงของคุณชนะกันในวัน นี้เนี่ย ได้เห็นอย่างหนึ่งก็คือว่า ข้าวจากแปลงที่ ไม่ได้เยอะเลยแล้วก็นาเนี่ยมีหญ้าขึ้นรกมาก ปรากฏว่าพอใช้พัดร้อยเนี่ย ข้าวขึ้นสวยมาก สิ่งหนึ่งที่ผมได้เห็นนะฮะคือข้าวสวยมาก พอรถเกี่ยวเกี่ยวไปปุ๊บวันนั้นนะรถเกี่ยวเนี่ยอยู่ด้านหลังผมเลย ผมก็เดินลงไป ถอนเลย ถอนถอนตอข้าวนะฮะตอซังเนี่ยนะฮะขึ้นมาดู เหมือนกันหมด ว่าใช้พัดร้อยแล้วเนี่ย สิ่งที่เจอสิ่งที่เกิดขึ้น ถอนแทบไม่ไหวเหมือนเดิม ดินนี่ขึ้นมาเป็นยวงเลย สิ่งที่ได้มาจากการใช้พัดร้อย ดูนะฮะท่านผู้ชมครับนี่เกี่ยวไปแล้วเมื่อกี้นี่เองนะเพิ่งตัดไปเมื่อกี้นี่เองนะครับสิ่งที่ได้มาก็คือถ้าหากว่าผมจะให้คุณผู้ชมดูนะครับ รากทั้งนั้นเลย นี่คือรากทั้งนั้นเลยนะฮะในการใช้พัดร้อยสังเกตง่ายๆคือคือที่ติดขึ้นมาตรงนี้เนี่ยดินล้วนๆเนี่ยนะฮะขออนุญาตลงมือละเลงเลย นี่คือรากทั้งหมดเลยที่เขาอยู่ตรงนี้นะฮะท่านผู้ชมครับเนี่ยครับ รากหมดเลย คือพัดร้อยเนี่ยไปช่วยในเรื่องของการขยายท่อน้ำท่ออาหารดูรากนะครับหาอาหารได้ดีมากๆเลยดูในจากสายตาแล้วเนี่ยพี่น็อต เม็ดข้าวโอ้โหเรียกได้ว่าสมบูรณ์เลยทีเดียวแล้วก็ถือว่าถี่มากเลยนะเห็นแล้วชัดมากเลย
ครับผม ใช่ครับ
กะในใจไว้ประมาณกี่อุ้มกี่เกวียนฮะเนี่ยตรงนี้
อ่าผม
ตอนนี้อยู่ประมาณเท่าไหร่นะสามไร่กว่า
ความ ใช่ครับ ตอนนี้คือถ้าเกิดว่าพูดถึงที่ทำเนี่ยห้าไร่เนี่ยนะ
ๆอ่ะ
อาจจะมี ห้าไร่ที่ผมขึ้นทะเบียนจริงๆแล้วมันอาจจะเกินนิดหน่อยในเรื่องของพื้นที่
อ่า
ผมให้ห้าเกินกว่า
ห้าเกวียนกว่า
ดีไม่ดีห้าเกินบ้านห้าเกินบ้านก็คือห้าจุดห้า
อือฮึ
มีคุณผู้ชมถามมายังรายการเราเนี่ยเยอะมากว่าพัดร้อยเนี่ยวิธีใช้ใช้ยังไง นะฮะวิธีใช้ใช้ยังไงใช้อย่างเงี้ยนะครับคือผมต้องเรียนเรียนอย่างนี้นะครับว่าพัดร้อยเนี่ย วิธีการใช้อย่างถูกต้อง คือสามารถใช้ตั้งแต่การแช่เมล็ดพันธุ์ คือเมล็ดข้าวปลูกเนี่ยนะฮะสามารถแช่ได้บางคนบอกเอ้ยทำนาเยอะๆน่าจะแช่ยังไง ก็คือท่านสามารถที่จะเอาข้าวปลูกเนี่ยก่อนที่จะเอาขึ้นมาจากน้ำแล้วเนี่ยใส่กระสอบเนี่ย ท่านสามารถเอาพัดร้อยเนี่ยผสมกับน้ำเปล่าในถัง ในบัวก็ได้บัวที่เราลดผักอยู่อะนะฮะนะฮะในบัวแล้วก็หนึ่งซีซีต่อน้ำสองลิตรนะครับ คนให้เข้ากันกับน้ำ แล้วราดไปที่กระสอบหรือรดไปที่กระสอบ รดไปเลย นะรดไปเลยกี่กระสอบก็รดไปเลยแต่ค้างไว้เพียงแค่ชั่วโมงเดียว หมักไว้ หลังจากนั้นก็ นำเมล็ดข้าวตัวนี้ไปหว่าน ในแปลงนาของท่าน
อันนี้เลย
ที่ผมประทับใจพัดร้อยนะครับ
อ่า
เห็นไหมครับยังเขียวอยู่เลยแต่เก็บเกี่ยวได้
อ่ะ ใช่
แข็งไหมครับ
ต้นข้าวนะฮะดูนะฮะแข็งมากครับดูนะฮะจากตรงนี้นะเนี่ยฮะ
แข็งไหมครับ แข็งไหม
แข็งมากเลยดูนะฮะแมลงไม่มีสิทธิ์กัดกินเลยแล้วเพลี้ยหนอน
แล้ว อันนี้เป็นริมๆหนึ่งต้น
อ่า
หนึ่งต้นแตกเป็นหนึ่งสองสามสี่
ครับ สองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปด
ห้าหกเจ็ดแปด แปดอันนี้คืออยู่ริมๆนะครับและกลางๆจะขนาดไหน
อยู่ริมๆนะ จากขนาดไหนดูจากสายตา
แล้วมันเขียวและแข็งเนี่ยผมชอบใจตรงนี้ไง
มันเขียวแล้วแข็งมากอืมเนี่ยฮะ
แต่เกี่ยวได้
สุดยอด เท่าที่ดูจากในสายตาแล้วจนถึงวันนี้ที่เกี่ยวไปเนี่ยฮะพี่น็อต
ครับ
ตั้งแต่เริ่มต้นการปลูกเนี่ยพี่น็อต ใช้อะไรไปแล้วบ้าง
ใช่
ต้นทุนในการผลิตจริงๆพี่น็อตได้จดลงไหม
อ่ามีจดครับแต่ยังทำไม่ละเอียด
ไม่ละเอียดมากนะ
แต่ถ้าเกิดว่า
ถ้าประมาณคร่าวๆในกระเป๋าจริงๆพอสรุปได้คร่าวๆ
พอสรุป พอสรุปแล้วเนี่ยก็ต้นทุนไม่ไม่เยอะนะครับ
ไม่เยอะนะ นะครับ
ไม่เยอะอย่างพัดร้อยเนี่ย
ครับ
ถ้าพูดถึงกันตามตรงซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
มันก็เหลือสี่ร้อยห้าสิบ
ใช่ครับ
เหลือสี่ร้อยห้าสิบถ้าผมยังใช้ไม่หมด
ยังใช้ไม่หมดเลย
อ่า
ก็ถือว่ายังเหลืออยู่ตั้งสามสิบซีซี
อ่าอะไรเนี่ย นี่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 เลย
อ่า ขวดนี้เลยนะ
เขาผสมที่บ้านเลยจะไม่เลอะ อันนี้เปิดแล้ว
อืม อ๋อผสมที่บ้านเลยนะคือพี่น็อตเนี่ยนะฮะเป็นคนที่ผสมให้กับลุงเทิงเป็นคนเอามาฉีดเองเลย
ผสมให้พี่เขา ใช่ครับ ใช่ครับ
สังเกตนะฮะขวดก็ยังเกลี้ยงอยู่เลยนะฮะท่านผู้ชมครับดูนะฮะหนึ่งแถมหนึ่งแล้วไม่หมดด้วยนะฮะดูนะฮะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมให้ให้ผู้ชมดูนะฮะพี่น็อต ดูนะฮะยังเหลืออยู่เลยดูนะฮะนี่ฮะ ยังเหลือนะพี่น็อตนะ
ใช่ครับฝาฝาจะสะอาดนิดหนึ่งเพราะว่าแอบเช็ดมายังยังเลอะ
อ๋อแอบเช็ดมาใช่ไหมยังเลอะอยู่นะฮะแอบเช็ดมานิดนึงนะฮะ นะครับแต่ที่สำคัญที่สุดพัดร้อยย้ำนะฮะ ว่าไม่ใช่ปุ๋ย เป็นอาหารเสริมพืชทางใบ เป็นอาหารเสริมพืชทางใบ ซึ่งก็อยากให้พี่น้องเกษตรกรได้ใช้กัน จากเคสเคสนี้ก็เห็นได้ชัดแล้วว่า พลัดร้อยตอบโจทย์เป็นอย่างดีสำหรับคนที่ทำการเกษตร แบบ นาข้าวสำหรับเคสเคสนี้